เป็นไงบ้าง
น่าอร่อย
อร่อยสิลูก มันเปรี้ยว มันฝาด
เปรี้ยวแต่หวาน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะ มาเก็บลูกหว้ากันนะคะ
เอวาจะไปไหนคะวันนี้
วันนี้เราจะเขาเราจะไป
ไปเก็บอะไร
ไปเก็บปักอี
โอ้ย
ปักว่า
บักไม่ใช่บักมี่ค่ะ บักว่า ใช่ไหมลูกว่าใช่ไหม
วันนี้ วันนี้ว่าจะไม่เก็บปักว่านะคะ
ไปกันเลย ไหนต้นมันอยู่ตรงไหนคะ
ดูตรงนี้
นี่ ไปเลยไปเลย
ถูกว่า
ไปเลย
เอาใส่ เอา เอาเอาเอาไม่ถึง
เอาไม่ถึงต้องหาไม้มาสอย ไม่ได้เหรอ อุ้ย นี่ไง ไหน ไหนพี่ปั้นดูดิ
เอามา อุ้ย มีน้ำด้วย
ไหน นี่ไง ไหนโชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์ให้ดูหน่อยสิ อือหือ ลูกเบลอเลย
ไม่ใช่ใส่
เอาไหนดูดิ ไหนดูดิ
แม่น้ำดอกแดงออกมาด้วย เอาเอาไปนี่มันออกมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีตรงนั้นเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเอาวางไว้ตรงนี้
ให้เอวาถือ เดี๋ยวให้เอวาเก็บไว้ให้พี่ๆนะ เดี๋ยวพี่ๆไปกินนะ อือหือ เออ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
เปรี้ยวมากเดี๋ยวไปล้างก่อนสองตัวไม่ได้
นี่ไหนไหนดูดิ โอ้สองลูกเลย
ใช่แล้ว
อะไรนะ
อะไรก่อน ทำไมนี่มันตายแล้ว ทำไมนี่มันตายแล้วเหรอ
มันตายแล้วเหรอ โอ้โห หนุนข้างบนก็มีเยอะบ้างนะปั้นนะ แต่เราเอาไม่ถึงแน่เลย
เห็นไหมมันมันไม่ปะเอ้ยตรงนู้นมีอยู่
ลูกเบ้อเร่อเลย
ตรงนี้ลูกหนึ่ง ไม่เอา
กินเป็นไหมลูก มันคือลูกอะไร
อ้าว
ไม่ใช่ มันคือบักว่า พูดดิ
มันคือน้องว่า
ว่าแบบ
มันคือลูกว่า
เออ
ไหนโชว์ดูดิ ยกขึ้นมาสองลูก นี่ กินกันไหมคะ ลูกใหญ่มาก ผลไม้
ก็เอาไปล้างก่อน
ประจำถิ่น
เพื่อไปล้าง
พี่ปันสอยได้ปะ
ไม่ได้ได้
วันนี้ป้าสอยให้มา
เอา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 ไม้เหรอ เอาเอาไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันชีด้วยแล้ว มันชี
เห็นไหม
เห็น จุก
อันนี้ไม่ฉุก
อันนี้มันอยู่มัน
เป็นไงบ้าง
มันเปียก
ฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่ ไม่อร่อยเลยเหรอ มันเปรี้ยวเหรอ
มันเปียก อร่อย
ไหนน้องเอวาลองกินดูดิ เป็นไงบ้าง
น่าอร่อย
อร่อยสิลูก มันเปรี้ยว มันฝาด <laughs>
เปรี้ยวแต่หวาน หนูเปรี้ยว
เป็นไงบ้าง
แซ่บ อะไร
แซ่บไหม
บ๊ายบายมาบ๊ายบายมามั่งนะครับ
อืม
บ๊ายบายมามั่งนะคะ
มันเป็นยังไง รสชาติไหนบอกดูดิ
เก็บแล้วใน
เก็บร้อนในฟันก็โคตรหล่อเลย เอาน้ำลายใหญ่ย้อยวะ ฮะ
ไม่แล้วก็ไม่อร่อย
หวานเอวาก็ไม่อร่อยได้ไง มันอร่อย เอวาต้องฝึกกินสิลูก
นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอปล่อยลูกบอกว่า มาว่า ว่าจะใส่ลูกบอกว่า
เปรี้ยวอร่อยหวาน
ไปกินบักวาก่อนเด้อ บักวา
บอกว่า <laughs> ลูกว่า บ๊ายบาย
ยิ้มไปสุด
ฝากเพื่อนๆ
กดติดตามช่อง
เอวาพาเพลิน
เอวาด้วยนะคะเอวาพาเพลิน
ให้น้องเอวาด้วยนะคะ น้องเอวาให้นั่งให้กำลังใจพี่ปั้นใช่ไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ้านลุงนี่สุด
อ่ะสวัสดีครับ
ลุงนี้สุดท้ายโอ้โน